สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้จะมีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผมใครรวยบ้างเนาะวันนี้เนาะ วันที่สิบหกกุมภานะครับผม เลขวิ่งบน เก้า สาม เต็มเต็มนะครับงวดนี้นะ เก้าสามเต็มเต็ม ล่างมา สามด้วยนะครับผม เลขวิ่งก็ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมก็มาดูงวดต่อไปเลยครับไม่ต้องรอช้านะ ออกปั๊บทางช่องก็คำนวณให้ปั๊บเลยนะครับผมพิกัดบนมีนาสองห้าหกเจ็ด วิ่งบน มีแปด รองห้านะ จับคู่ให้แปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้าแปดห้านะ ถ้าห้ามาก็ห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเอ้ยสี่เก้า เก้าเจ็ดนะครับผม ตัวกันนะตัวนี้สี่เก้ากับเก้าเจ็ด ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเองเด้อ งวดนี้ก็ เลขตารางแตกสามตัวนะเข้าสามตัวโต๊ดนะ เลขตาราง ทางช่องคำนวณเองนะ เสียดายงวดนี้ สูตรล่างหลุดหมดเลย ขอโทษขออภัยนะครับผม หลุดได้ไงนะครับผมก็ เหมือนเคยบอกนะครับผม สูตรล่างถ้าหลุดก็หลุดปีละสองงวดนะ ถ้าได้เข้าก็เข้า นี่ครับผม เข้าโต๊ดนะเลขตาราง ห้าเก้าสามเลขตารางนะ เข้าตูด ใครรวยก็ดีใจด้วยนะครับผมเศรษฐีคนใหม่วันนี้ ใครไม่รวยก็สู้ต่อไปนะครับผมสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะ ครับคำเตือน คลิปนี้แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ หาตัวเลขมานำเสนอนะ สูตรล่างงวดนี้ ทางช่องรับประกันนะครับผม ถ้าหลุดแล้วก็ เข้ามาตลอดแหละทีนี้นะ กดรอไว้เลยนะครับผมสวัสดีครับ